เอาแต่ดอกมัน ไม่ให้มัน อันนี้ต่อ ปราบมันก็ไม่หมดฉีดยาก็ไม่ตายหญ้านี่ ต้องใช้วิธีนี้เอา ค่อยๆดูแล มองไม่ออกเลยนะอันไหนเป็นต้นข้าวต้นหญ้า ต้องรอให้เป็นดอกก่อน